หนู
คะ
มาเล่นเกมกัน
เกมอะไรพี่
ก็หนูเดี๋ยวหนูดูดน้ำต่างๆเลยนะ แล้วทายว่าเป็นน้ำอะไร
ค่ะ
ถ้าทายถูกรับไปเลย1,000 บาท
1,000 ต่อตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง เริ่มตั้งแต่หลอดนี้มาเลย
1,000 อันแรก
เอายัง
อ่าค่ะ
อ้าว ลองดูหนึ่งสองสาม
โค้กป่ะพี่
ฮะ
โค้ก
ถูกต้องเอาไป
หนึ่งพัน
รับ 1,000อ่ะเดี๋ยวนะ อันที่สอง
ที่สอง
น้ำอะไร
เอ็มป่ะพี่นะ
ไม่แน่ใจดูดใหม่นะ
คาราบาว
แน่ใจเปล่า
แน่ใจ
อ้าวแน่ใจบิงโก รับไป อ้าว อันที่สาม น้ำอะไร ไม่มั่นใจใช่ไหม
สไปซ์
ไม่มั่นใจ ฮะ
สไปซ์ป่ะ
เอาชัวร์ๆทายว่าสไปนะ
สไปซ์ ใช่ค่ะ
บิงโก บิงโกบิงโกถูก
ถูกอีกแล้วไม่รู้
อีกแล้ว อ่ะน้ำต่อไป
หนูอืดแล้ว
ถึงเปล่า
อืม กาแฟ
แน่ใจ
แน่ใจ
อ้าวถูกต้องรับไป อ้าวอันต่อไปอันที่เท่าไหร่ อันที่ห้า
อืม หนูกินประจำวันเนี้ย
อะไรอะ
บีทาเก้น
นมเปรี้ยวอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องรับไป อันสุดท้ายหนูได้เท่าไหร่แล้ว
ห้าแล้วค่ะ
ห้าอันนี้ถ้าทายถูกเอาไปเลย5,000เอามาวางด้วยเอาตังมาวางด้วยอย่างนี้เป็น10,000ไปเลยถ้าทายถูกโอเคไหม
ได้
อ้าวชิม
อืม ซอสอะพี่
ซอสอะไร
ซอสมะเขือเทศ
ใช่เหรอ
ใช่
แน่ใจ
แน่ใจ
เอาลองมาดู
น่าหนูได้
<laughs>
หมดเลย
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
โอ
10,000
เคเก่งมากรับไปเลย 10,000 บาท
ค่ะ